สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเอี่ยไผ่ล้อมนะครับ วันนี้จะมาแนะนำการ ดูแพะหลวงพ่อลัดวัดหนองกระบอกนะครับ เริ่มแรกเลยก็คือแพะหลวงพ่อลัดเนี่ย พุทธคุณ นะครับผมก็คือหนึ่งเลยนะ ช่วยกันคุณไสยพวกไสยศาสตร์อะไรพวกนี้ครับผมก็กันของนะครับผม สองก็คือหนุนดวง ใครที่ดวงตกอยู่พวกนี้ก็คือใช้แพะหนุนดวงได้ครับผมสามก็คือเมตตามหานิยม มหาเสน่ห์นั่นเองครับผมสี่ก็คือค้าขายค้าขายของอะไรพวกนี้ครับผมค้าขายดีมากครับผม ห้าก็คือเหมือนกับโชคลาภเราจะมีพวกลาภลอยอะไรพวกนี้ครับผมประประมาณนั้นครับผมอ่าหลักหลักของการดูนะครับเดี๋ยวผมจะ จะสอนในคลิปกับผมแต่ตัวจริงเนี่ยผมต้องพูดไว้ก่อนว่าตัวจริงแพะหลวงรัฐนี่หายากมากนะครับเพราะว่าแพะชุดหนึ่งเนี่ยแกะแค่ สองร้อยถึงสามร้อยตัวนะครับผมไม่ไม่ได้เยอะแบบเป็นพันเป็นหมื่นเหมือนกับเหรียญปั๊มพวกนั้นนะครับผม มาครับมาวันนี้มาต่อกันที่อ่า แพะ บรามั่น อ่าทำไมถึงเรียกว่าแพะบรามั่น คือแพะตัวนี้เป็นเรียกว่าอย่างไงศิลศิลบรามั่นครับศิลบรามั่นก็คือ อ่าคุณลุงผ่อง ลุงผ่องซึ่งเป็นตาเพื่อนผมเอง เป็นคนแกะขึ้นมาลุงผ่องแพะบรามั่นอ่า อ่าเราดูอย่างที่ผมสอนไปนะหลักพิจารณานะโดยหนึ่งอันดับแรกคือ รู้ศีลก่อนว่าเป็นศีลอะไรใช่ไหมฮะแพะบรามั่นคุณดูแพะบรามั่นที่ผมบอกอะ แพะมันมันจะมีกระจูใช่ไหมอ่าตัวผู้จะมีกระจู อ่า แพะเนี่ยจะมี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 ทั้งตัวผู้ทั้งทั้งตัวเมียนะอ่าครับผมเดี๋ยวผมจะมาสอนว่าวิธีการแขวนแพะหลวงพ่อลัดเนี่ยเนี่ยแขวนนะมันตัวผู้ก็ให้เรียกว่ายังไง ให้ผลหรือว่าคุณ พุทธคุณต่างกับตัวเมียอ่าคุณเดี๋ยวผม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 จะมาสอน ว่ายังไงอ่าอันนี้อันนี้แพะบรามั่นจะมีกระจูใช่ไหมจู อ่ามีมีจูนี่อยู่ตรงนี้ อันนี้ผมสอนไปอันดับแรกรู้ศีลปั๊บ อันดับสองก็ดูคราบไข่ไหมดูความเก่าธรรมชาตินะ ดูคราบไข่ไหม คุณดูคราบไข่อ่าไหมมีไหมผมบอกไหมอ่าดูดูดู ดูตรงดูตรงนี้นะได้ไหมใช่ไหมดูตรงปลายผมชี้ใช่ไหม อ่าจะเป็นฝ้า เป็นฝ้าขึ้นมาใช่อ่าเป็นฝ้าขึ้นมา อืมหลักพิจารณาดูคราบไข่ดูความเก่า ความธรรมชาติแพะเนี่ยเล่นเนี่ยต้องดูความเป็นธรรมชาติเป็นหลักนะครับ อ่าต้องดูความธรรมชาติเป็นหลักเลย ใช่ไหม คุณดูคราบคราบไข่ อ่าเห็นไหมนี่อันนี้ชัดเลยไหม คราบไข่อ่า เรียกแบบไหนผมบอกน้ำตาลคุณคุณ อืม อ่ามันจะไม่ขาวสนิทถ้าขาวสนิทของใหม่ น้ำตาลคุณน้ำตาลน้ำตาล แต่เขาควายเผือกดูยากดูยากนิดนึงเพราะมันจะกลมกลืนกับ สีเขาควายอ่าคุณอ่าใช่ไหมคุณดูคุณดูนี่คุณดูใช่ไหม ดูหลักพิจารณานะที่ผมบอกอ่า พวกนี้พวกนี้ครับผมไม่ยากเลยไม่ยาก ค่อยๆดูตามที่ผมบอก อืมครับมาดูตรงนี้ อ่า ดูครับขายก่อนนะ อันดับสามเมื่อดูดูครับขายเสร็จแล้วครับก็ มาดูที่รอยเครื่องไม้เครื่องมืออ่าคุณดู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 ที่ก้น ดูที่ก้น อ่าเห็นไหม รอยเครื่องมือครับ อันนี้ไม่ไม่ชัดแต่ผมขออนุญาตนะ อ่าดูดูดูคุณดูที่ก้นใช่ไหม อ่าเห็นไหม รอยรอยเครื่องมือเขา อ่านี่รอยเครื่องมือ ปึ๊บมา อือฮึ อ่าดูรอยดูดูดูริ้วรอยดูริ้วรอย ดูการใช้เครื่องมือการแกะของเขาอ่าดูซอก ดูการคว้าลักษณะการคว้านะดูคนดูคนดู อ่าคนดู อืมมาแล้วริ้วรอย อ่าดูไปครับ ค่อยๆดูอืม อ่าแล้ว แล้วผม เทคนิคพิเศษนะครับที่ผมบอกว่า อ่าคือช่างคนเดียวกันแกะใช่ไหม อ่าแล้วต้องมีวิธีการ ก็ต้องคล้ายๆกันมันคือไม่เหมือนกันร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มจะต้องคล้ายๆกันไหมคุณดูคุณดูไหม อ่าคุณดูนี่ อ่า อ่าคุณดูใช่ไหม อาจจะคล้ายๆกันใช่ไหม อืมดูตรงตูดใช่ไหมดูตรงตูด อ่าตรงตูดอืมเนี่ยผมผมหยิบมากี่ตัวก็เหมือนกันทุกตัว หายไหมดูตรงก้น หายไหม เนี่ยแล้วดูคราบไข่ไหม อ่าดูวิธีการคว้านของเขาเห็นไหมอ่า การคว้านก้นนะเหมือนกันเหมือนกันหมดเหมือนกันทุกตัวครับผม เห็นไหมเล่นคือเล่นเล่นไม่ยาก บอกแล้วเล่นไม่ยากเลย อ่าเนี่ยผมเปลี่ยนผมเปลี่ยนตัวบ้าง อืมผมมีหลายตัวแต่ผมเปลี่ยนตัวบ้างอ่าตรงนี้ อ่าเห็นไหมครับ อ่าเห็นไหม คุณดูคราบไข่เลยหูไข่ระเบิดระเบ้อเลยไหม อ่าดูดูวิธีการแกะ อ่า แพะหลง อ่าหลง ยังไง แพะศีลบรามั่นเนี่ยไม่มันไม่ได้เก่ามากนะครับแกะประมาณปีสองห้า สองห้า สองพันห้าร้อยยี่สิบห้าสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ครับผม อ่าไม่ได้เก่ามากไม่ได้เก่ามากครับผมคือดูดูอ่า แพะพวกนี้ไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ได้เก่ามากครับคือเป็นแพะยุคปลายๆแล้ว อ่า เพราะหลวงหลวงรัฐท่านมรณะปีสามศูนย์นะสองห้าสามศูนย์ นะคุณดูคุณดูนี่ ใช่ไหมเหมือนกันไหมอ่ะเหมือนกันครับผมคือง่ายๆครับดูวิธีการ ที่ผมบอกกับวิธีการขึ้นโครงก็คล้ายๆกันคือคนแกะเนี่ย คนเดียวกันจะแกะต้องแกะเหมือนกันคล้ายๆกันจะไม่เหมือนร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มแต่ว่าจะมีอะไรที่คล้ายๆกันเหมือนเหมือนกับลายมือคนเรานะครับอ่า อ่าตัวนี้เป็นงาช้างเดี๋ยวผมจะให้ดูงาช้างมั้ง อ่างาช้าง งาช้างก็เหมือนกันน่ะเห็นไหมคุณดูคุณดูวิธีการของเขา อ่ะเจาะตาขาเห็นไหมเหมือนกันไหม นะครับนี่ขนาดเป็นงาช้างนะเนี่ย นะครับเห็นไหม ขาเห็นไหม นะ เหมือนกันวิธีการขึ้นโครงเหมือนกัน เห็นไหมคุณดูจากตูดคุณคุณคุณดูก้นคุณปิดคุณดูก้นเห็นไหม ก้นเหมือนกันไหม ตรงหางเห็นไหมคุณดูสังเกตตรงหาง ลองชัดๆตรงหางไหมเหมือนกันไหมอ่านะครับ นี่แหละเขาเรียกว่าลายมือช่างครับ ของเก๊ไม่มีวันทำได้ผมบอกเลยว่าของเก๊ไม่มีวันทำได้ เพราะว่าช่างคนคนหนึ่งอ่ะคนเราลายมือจะมันมันจะไม่เหมือนกันนะครับแกะแกะเลียนแบบแกะไม่ได้หรอก ไม่มีทางทำได้ครับ มีงาช้างตรงนี้หายากมากไม่ค่อยมีครับผมมีน้อยมาก สมัยก่อนงาช้างมีราคาแพง อ่าตรงนี้สุดยอดมากครับผมได้มา ตัวนี้ ดูตามผมรับรองได้ครับไม่ไม่ไม่ผิดหวังเล่นแพ้ในเล่นง่าย อ่าใครมีสินนี้ อยากจะออกให้ผมก็ส่งรูปมาได้นะครับผมผมเช่าครับผมผมเช่าหมด ว่าสินนี้คือเป็นสินนิยมเหมือนกันเรียกว่าสินบรามั่น ในพื้นที่ก็เล่นกันอยู่เพราะว่ามันมีไม่เยอะครับผมมีน้อยอยู่ ไม่ค่อยเจอ หายากมากเหมือนกันผมที่ผมบอกแพะชุดหนึ่งอ่ะมีแค่ แกะชุดหนึ่งอย่างบรามั่นเนี่ยมีแค่สามร้อยตัวสองร้อยตัวสองร้อยสองร้อยตัวไม่มีไม่เยอะครับ อ่าเหมือนทองย้อยเหมือนกันหลังตรงเหมือนกันมีไม่เยอะมีไม่เยอะ ถึงราคาถึงพุ่งสูงมากตอนนี้คนก็นิยมหากันมาก เพราะว่ามันชุดหนึ่งมันมีไม่เยอะ ไม่เหมือนกับพระพวกพระเครื่องอะไรมันปั๊มมันทีเป็นหมื่นหมื่นเป็นแสนองค์อันนี้ไม่เหมือนครับ ชุดหนึ่ง เขาแกะแค่หลักร้อยสองสามร้อยตัว ครับโอเคครับผมอันนี้มันจบ อ่าจบศิลป์บรามั่นแล้วกันนะครับผมวันนี้ครับผมครับ